สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสิรินทิพย์ โพธิ มาจากห้อง 4/3 เลขที่ 36 ค่ะ วันนี้จะมาท่องบทนมัสการอาจริยคุณค่ะ อนึ่ง ข้าขนบน้อม ต่อพระครูผู้การุณ โอบเอื้อและเจือจุน อนุสารทุกสิ่งสรรพ ยังบ่ทราบก็ได้ทราบ ทั้งบุญบาปทุกสิ่งอัน ชี้แจงและแบ่งปัน ขยายอรรถให้ชัดเจน จิตมากด้วยเมตตา และกรุณาบ่เอียงเอน เหมือนท่านมาแกล้งเกณฑ์ ให้ฉลาดและแหลมคม ขจัดเขาบรรเทาโมหะจิตมืดที่งุนงง กังขาณอารมณ์ ก็สว่างกระจ่างใจ คุณส่วนนี้ควรนับ ถือว่าเลิศ ณ แดนไตร ควรนึกและตรึงใน จิตน้อมนิยมชม สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสิรินทิพย์ โพธิ มาจากห้อง 4/3 เลขที่ 36 ค่ะ วันนี้จะมาท่องบทนมัสการอาจริยคุณค่ะ อนึ่ง ข้าขนบน้อม ต่อพระครูผู้การุณ โอบเอื้อและเจือจุน อนุสารทุกสิ่งสรรพ ยังบ่ทราบก็ได้ทราบ ทั้งบุญบาปทุกสิ่งอัน ชี้แจงและแบ่งปัน ขยายอรรถให้ชัดเจน จิตมากด้วยเมตตา และกรุณาบ่เอียงเอน เหมือนท่านมาแกล้งเก